สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับหมอแพรพรายกับการดูดวงรายวันประจำวันที่ 4 กันยายน 2568 วันนี้หมอขอเชิญทุกท่านมารับฟังคำทำนายพลังงาน และแนวทางประจำวันสำหรับคนเกิดทั้ง 7 วัน เพื่อเป็นแสงส่องนำทางในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ เป็นวันที่คุณต้องใช้ความมุ่งมั่น และความอดทนอย่างมาก ในการจัดการกับปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาการเงินมีแนวโน้มจะได้รับข่าวดี หรือผลตอบแทนจากสิ่งที่ลงทุนไว้ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวอาจมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยควรเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเขียวจะช่วยเสริมโชคด้านการเจรจา พลังงานประจำวันแนะนำให้คุณตั้งสติ และมีสมาธิกับเป้าหมายอย่าให้ความกังวลมาบั่นทอนกำลังใจ คนเกิดวันจันทร์วันนี้คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นเป็นพิเศษ มีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี มีรายรับพิเศษ หรือโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ ความสัมพันธ์กับคนรัก หรือครอบครัวอบอุ่นเข้าอกเข้าใจกันดีพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีขาวช่วยเสริมเสน่ห์และความเมตตาพลังงานประจำวันเน้นให้คุณใช้ความคิดสร้างสรรค์ และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามา สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้ อาจมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับงาน หรือการเงินการเงินมีแนวโน้มต้องวางแผนรอบคอบระวังการใช้จ่ายเกินตัวความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง หรือคนรักอาจเกิดความเข้าใจผิดจากคำพูดควรระวังการสื่อสารพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีฟ้าช่วยเสริมสติปัญญา และความสงบพลังงานประจำวันแนะนำให้คุณรู้จักปล่อยวาง และไม่ยึดติดกับอดีต คนเกิดวันพุธวันนี้เหมาะกับการทำงานเป็นทีม และร่วมมือกับผู้อื่นการเงินมีแนวโน้มได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือมีรายรับจากงานเสริมความสัมพันธ์มีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆที่จะนำพาโอกาสดีๆมาให้พลังสีที่ควรสวมใส่คือสีม่วงช่วยเสริมพลังงานบวกพลังงานประจำวันเน้นให้คุณเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น คนเกิดวันพฤหัสวันนี้เป็นวันที่คุณจะได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆในการพัฒนาตัวเองการเงินมีโอกาสได้รับข่าวดีจากการลงทุนหรือขยับขยายธุรกิจความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่หรือเจ้านายจะได้รับการสนับสนุนพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีทองช่วยเสริมบารมีและความมั่นใจพลังงานประจำวันแนะนำให้คุณกล้าแสดงออกและเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง สำหรับคนเกิดวันศุกร์วันนี้คุณจะมีเสน่ห์และได้รับความสนใจจากคนรอบข้างการเงินมีเกณฑ์ได้เงินแบบไม่คาดคิดหรือได้รับของขวัญความสัมพันธ์กับคนรักหรือเพื่อนสนิทจะมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีชมพูช่วยเสริมความรักและความสุขพลังงานประจำวันเน้นให้คุณใช้ความอ่อนโยนในการแก้ไขปัญหา ปิดท้ายด้วยคนเกิดวันเสาร์วันนี้ควรระวังเรื่องอารมณ์และความเครียดการเงินยังต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือยความสัมพันธ์กับคนรอบตัวอาจมีความห่างเหินควรหาเวลาให้กับครอบครัวพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเทาช่วยเสริมความมั่นคงพลังงานประจำวันแนะนำให้คุณพักผ่อนและดูแลสุขภาพใจ คติสอนใจจากจักรวาลวันนี้ เมื่อใจสงบโลกทั้งใบก็จะเงียบสงบตามจงใช้ดวงเป็นเพียงแสงนำทางแต่ปลายทางนั้นคุณคือผู้เลือกเราจะพบกันใหม่ในพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ